สวัสดีครับ มาพบกับช่องช่างมอส แชนแนล ครับ วันนี้มีเวฟ125ปลาวาฬ มาซ่อมครับ อาการคือ เข้าเกียร์แล้วคลัตช์ดัง เดี๋ยวมาเข้าเกียร์ดูนะครับผม เข้าเกียร์ปุ๊บดังแถบคลัตช์นะครับ เนี่ยครับ นะครับ เสียงแถบคลัตช์ดังครับเดี๋ยวฟังดูครับผม เวลาเข้าเกียร์ เนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลื้อดูสาเหตุกันเลยครับผม
Are you ready?
ตอนนี้ผมรื้อ ชุดแถบคลัตช์ของปลาวาฬ ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า เวลาเข้าเกียร์แล้วดัง แล้วเวลาขี่ออกตัวคลัตช์ลื่นครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อันดับแรกก็ต้องเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์4แผ่นเอาของแท้ใส่เลยครับ แล้วก็แผ่นเหล็กเลยครับ3แผ่น เปลี่ยนใหม่ครับ สปริง1ชุดครับ6ตัว แล้วก็ลูกยางคลัตช์3ก้อนครับ โอลิง น็อตตั้งคลัตช์ครับ แล้วก็ลูกปืนกดคลัตช์ครับผม ลูกปืนสามเหลี่ยมกดคลัตช์นะครับ แล้วก็ชามคลัตช์ตัวนอกกับตัวในเปลี่ยนใหม่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขอไปซื้ออะไหล่ ก่อนนะครับ ครับผม เมื่อกี้นี้เจ้าของเขามาบอกว่าให้ เช็คโซ่ลิ้นให้หน่อย เพราะว่าโซ่ราวลิ้นดัง ผมก็ถอดเช็คดูนะครับ เช็คโซ่ลิ้นตัวนี้แล้วก็ตึงดีนะครับ แล้วก็ ดูตัวกดโซ่ตัวบน ลูกยางกดโซ่ตัวบนก็ดีอยู่ครับ แต่ปัญหาที่โซ่ลิ้นลูกค้าดังก็คือตัวนี้ครับ กระบอกดันโซ่เสียครับลูกปืนออกมาข้างนอกเลยครับ เนี่ยลูกปืนที่อยู่ตรงนี้ครับ มันไม่สามารถดันน้ำมันไว้ได้ ต้องเปลี่ยนยกชุดครับ กระบอกดันโซ่ แล้วก็เปลี่ยน ลูกยางกลิ้งตัวล่างครับ ถ้าลงได้ถอดแล้ว ถอดฝาครอบจานไฟแล้วเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่าครับตัวเนี้ย เพราะว่ามีโอกาสดังมากครับเนี่ยลูกยางตัวเนี้ยครับ ถึงแม้ว่ามันจะร่องยังดีอยู่นูนดีอยู่ ไม่แตกไม่เสียหายอะไร ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนดีกว่าครับ เพราะมีโอกาสดังมากครับผม แล้วบางคันนะครับ เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นแล้ว เปลี่ยนลูกยาง ดันโซ่ตัวบนแล้วแล้วก็ขากดแล้ว แล้วก็เปลี่ยนกระบอกแล้ว เปลี่ยนตัวนี้แล้วลูกยางกลิ้งโซ่ตัวล่างแล้ว ก็ยังโซ่ลิ้นก็ยังดังอยู่ครับบางคันนะ ถ้ามันยังดังอยู่นะครับผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้นะครับ เป็นของแท้ครับ แต่ส่วนมากผม จะเปลี่ยนเป็นของแท้หมดนะครับเวลาผมซ่อมให้ลูกค้าครับเนี่ยลูกยางตัวเนี้ยแล้วก็ตัวเนี้ยครับ เนี่ยแล้วก็ชุดเนี้ยครับผมจะเปลี่ยนของแท้ทั้งหมดเลย เพราะว่ามันจะทำงานจบครั้งเดียวไม่ต้องรื้อรอบสองครับ แล้วไว กับเราด้วยส่งงานได้ไวด้วยแล้วก็ลูกค้าก็ได้ของดีไปใช้ด้วยครับแล้วโซ่ก็เงียบด้วยครับ ครับเดี๋ยวขอตัวไปซื้ออะไหล่ก่อนนะครับผม ครับตอนนี้ผมได้ไปซื้ออะไหล่มาครบแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ประกอบชุด โซ่ราวลิ้น พวกลูกยาง กลิ้งโซ่ตัวล่างแล้วก็ กระบอกดันโซ่ แล้วก็ลูกยางดันโซ่ตัวเล็กผมได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว โซ่ ถ้ามาหย่อนอ่ะ มันต้องเป็นตึงๆแบบนี้ครับเนี่ยตึงเป๊ะเลยครับเนี่ย ใช้นิ้วยกขึ้นดันขึ้นเนี่ย ไม่ขึ้นนะครับเนี่ย ตัวนี้กดไม่ลงเลยครับเนี่ย คือว่าตัวเนี้ยคือของใหม่ ถ้าของใหม่อ่ะมันจะกดไม่ลงครับเนี่ย ถ้าของเก่าที่เขาใส่มาครับกดปุ๊บลงเลยครับเนี่ย กดปุ๊บมันจะลง มันจะทำให้โซ่ลิ้นดังครับ ของใหม่เนี่ยมันใช้น้ำมันครับ ใช้น้ำมันดัน กระบอกดันโซ่ไว้นะครับ น้ำมันจะอยู่ตรงนี้ครับน้ำมันเครื่อง โอเคครับเรื่องโซ่ราวลิ้นจบแล้วครับผม แล้วก็เดี๋ยวขอประกอบชุดโมเล่แล้วก็ใส่ฝาครอบจานไฟ แล้วก็เดี๋ยวไปดูแถบคาร์กันครับผม ครับตอนนี้ผมก็ประกอบคลัตช์ เกือบเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือใส่แค่ ชุดกดคลัตช์แล้วก็ฝาครอบก็เสร็จแล้วครับ ก็จะถ่ายดูก่อนครับ ก็มีเปลี่ยน แผ่นคลัตช์แท้ศูนย์เลยนะครับเนี่ย4แผ่นแล้วก็เปลี่ยนแผ่นเหล็ก3แผ่นครับแล้วก็เปลี่ยนสปริงกดคลัตช์นี่ก็6ตัวนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน ถ้วยคลัตช์ตัวนี้ครับซื้อมาย้ำเอาเองครับแล้วก็ เปลี่ยนคลัตช์ก้อน1ชุดครับ แล้วก็เปลี่ยน ลูกปืนสามเหลี่ยมครับตัวที่กดคลัตช์ที่อยู่ตรงนี้ครับ สาเหตุที่ว่าเข้าเกียร์ เวลากดเกียร์ครับแล้วก็ดังกึกกึกกึกที่ แถบคลัตช์นะครับนี่ครับลูกปืนตัวนี้ครับ ซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็ที่คลัตช์ลื่นก็เป็นชุดนี้ครับ เป็นชุดนี้ที่คลัตช์ลื่นนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวลองติดเครื่องให้ฟังอีกทีครับผม ตอนนี้ผมประกอบ ชุดคลัตช์ปลาวาฬเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับว่าจะเข้าเกียร์แล้วจะดังอีกหรือเปล่า นี่นะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เดี๋ยวทดเกียร์ให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นเกียร์ว่างครับ แล้วมาเดี๋ยวมาฟัง ชุดโซ่ลิ้นครับ เดี๋ยวดับเครื่องครับ สรุปงานครั้งนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ ล้างเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เช้าก็โทรให้เจ้าของมารับรถได้ครับ ชุดโซ่ลิ้น เงียบครับแล้วก็ ชุด คลัตช์เงียบครับแล้วก็คลัตช์ไม่ลื่นลองขี่แล้วไม่ลื่นครับ ผ่านครับผม แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ